ค่ะวันนี้นะคะ เคลียร์ทำข้าวเหนียวดำจี่ค่ะ พอดีซื้อข้าวเหนียวนึ่งมา กินกับลาบส้มตำแล้วตอนนี้ซื้อมาเยอะเกินกินไม่หมด ก็เลยเอามา จี่ด้วยกระทะ จี่น้ำมันค่ะ จี่น้ำมันแล้วโรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็จี่น้ำมัน แล้วก็ ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ จี่ออกมาเป็นอย่างนี้ จะกรอบมากเลย แล้วก็จะเอามากินกับแจ่วบอง พอดีเคลียร์ทำแจ่วบองเองค่ะ นี่ค่ะ แจ่วบอง อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย กินกับแจ่วบอง จิ้มเลยค่ะ จิ้มแล้วก็กินเลย นี่นะคะ แจ่วบองกับข้าวเหนียวดำจี่ค่ะ แจ่วบองก็ มีปลาร้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกป่น สับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไปตำปนกันรวมกันนี่ค่ะน่ากินไหมคะ กินกับข้าวเหนียวจี่สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ชวนเพื่อนๆมากินนะคะข้าวเหนียวดำจี่กับแจ่วบองปลาร้านะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่เจ้าตัวนี้ พูดแทรกอยู่เรื่อยเลย ลีโอพูดมากใช่ไหมแจมอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ใช่ป่ะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ